ยอดติดเชื้อรายวันในสัปดาห์นี้อยู่ที่ สองถึงสาม หมื่นราย ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันจำเป็นต้องระงับแผนการยกเลิกการสวมหน้ากากอนามัยในอาคารที่ประกาศช่วงก่อนตรุษจีน นายหวังปี้เซินผู้บัญชาการศูนย์เผยว่าคำนึงถึงสามปัจจัยได้แก่หลังตรุษจีนยอดติดเชื้อในประเทศพุ่งสูงขึ้นหน่วยงานต่างๆยังไม่ได้จัดทำรายละเอียดแผนรองรับรวมถึงกำลังด้านการรักษาพยาบาลขณะนี้ค่อนข้างตึงตัวสำหรับคำถามที่ว่าเมื่อไหร่จะลดระดับโควิดเป็นโรคประจำถิ่นโดยแจ้งทางการเฉพาะผู้ป่วยหนักนายหวังปี้เซิงกล่าวว่าญี่ปุ่นและสหรัฐจะปลดล็อกเดือนพฤษภาคมนี้ไม่มีการแยกกักตัวผู้ติดเชื้อไต้หวันอาจจะเดินตามรอยและหากลดระดับโควิดเป็นโรคประจำถิ่น
由呃陈瑞刚先生主持，另外还有医疗院。这个疾病它一直在哈这个朝向这个呃我们讲的这个流感化哈去在演化当中。那么我们也看到五月八号是日本哈，它定下来这个呃要做这个大幅度改变的时间。那么美国是五月十一号。
ก็จะยกเลิกศูนย์บัญชาการควบคุมโรค ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคประกาศว่าตั้งแต่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป ผู้สัมผัสใกล้ชิดและผู้โดยสารขาเข้าให้มีการตรวจคัดกรองเฉพาะผู้ที่มีอาการป่วยเท่านั้น งานเทศกาลโคมไฟปีนี้เปิดฉากขึ้นที่หมู่บ้านฟู่กังเขตหยางเหมยเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ มีการจัดงานติดต่อกัน สิบสอง วัน โคมไฟหลักเป็นรูปทรงกระต่ายแห่งอนาคตสูง สิบสี่ เมตร สุกสว่างและโดดเด่นนายจางซันเจิ้นผู้ว่าการเถาหยวนเป็นประธานในพิธีเปิดซึ่งโหมโรงด้วยการแสดงว่าวไร้สายจากสิงคโปร์พิธีเปิดจัดขึ้นในวันแรกของงานดึงดูดผู้ชมราว เจ็ดพัน คนมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่สนุกสนานกันอย่างเต็มที่นอกจากชมโคมไฟแล้วยังได้สัมผัสวัฒนธรรมฮักกาด้วย
我们这次把整个富冈的这个小城的这个呃区域都用上了，把它展示成整个灯区，也希望我们所有北部的朋友都能够到这边来一起享受我们这个光的飨宴，还有客家美食。
งานโคมไฟเถาหยวนจัดขึ้นที่ฟู่กังเป็นครั้งแรกช่วยให้หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับความสนใจจากโลกภายนอกถือเป็นการอุ่นเครื่องสำหรับงานมหกรรมฮักกาโลกที่จะจัดขึ้นในฤดูร้อนปีนี้ด้วย หน้าหนาวปีนี้ฝนตกน้อยทำให้น้ำในเขตภาคกลางและภาคใต้เริ่มตึงตัวประติมากรรมกบซ้อนกันเก้าตัวที่ทะเลสาบสุริยันจันทราตอนนี้โผล่ขึ้นมาเจ็ดตัวโรงไฟฟ้าต้ากวนเผยประติมากรรมกบไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับน้ำโดยตรงแต่ไม่มีฝนตกนานแล้วช่วงนี้คงต้องช่วยกันประหยัดน้ำช่วงวันหยุดตรุษจีนสำนักงานทรัพยากรน้ำทำฝนเทียมที่ฝายเจียเซียนในนครเกาสงเนื่องจากภาคใต้ประสบภาวะขาดแคลนน้ำบึงเหรินอี้และเขื่อนเจิงหวนเหลือน้ำไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนอูซานโถและหนานฮัวเหลือน้ำต่ำกว่า เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ สัญญาณแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำที่เมืองเจียอี้เป็นสีเขียว ไทหนานเป็นสีเหลือง อ่างเก็บน้ำที่แม่น้ำเกาผิงเหลือน้ำเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคใต้แนะให้ปรับสัญญาณแจ้งเตือนเป็นสีเขียวสำนักงานทรัพยากรน้ำเผยว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำเกาผิงมีน้ำใต้ดินอุดมสมบูรณ์ ขณะนี้สถานการณ์น้ำยังถือว่ามีเสถียรภาพ แต่จะมีการทบทวนปรับมาตรการรับมือกับสถานการณ์น้ำอย่างเหมาะสมตลอดเวลา เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันครบรอบสองปีการก่อรัฐประหารเมียนมา นักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยพม่าขอให้ประชาชนร่วมประท้วงเงียบต่อต้านรัฐบาล โดยการหลบอยู่ในบ้าน ท้องถนนจึงเงียบสนิทไร้ผู้คน ร้านค้าปิดทำการ และในวันเดียวกันรัฐบาลทหารพม่าประกาศขยายเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินอีกหกเดือน
သုံးဆယ် အနက် တစ်ရာ ခြောက်ဆယ့် ငါးမြို့နယ် မှာ ရုံး ဖွင့်ထား ပြီးဖြစ်ရ မှာဖြစ်
นับเป็นครั้งที่สองที่มีการประกาศขยายเวลาสถานการณ์ฉุกเฉิน หลังการก่อรัฐประหาร และคาดว่าการเลือกตั้งทั่วไปที่มีกำหนดจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมอาจเปลี่ยนแปลง โดยจะให้เหตุผลว่าสถานการณ์ในประเทศไม่ปกติ ชาวพม่าในญี่ปุ่นและไทยก็จัดกิจกรรมสนับสนุนชาวพม่าที่ไม่พอใจรัฐบาลด้วย
เลือกตั้งนี่เราไม่เอาอยู่แล้ว เพราะว่าเรา เลือกตั้งเพราะอะไรอ่ะอ่าเลือกตั้งให้หลอกชาวบ้านชาวไอ้หลอกทั่วโลก
องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ประณามการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่รัฐบาลทหารพม่าจะจัดขึ้นว่าเป็นดังสินค้าลอกเลียนแบบ ขณะที่อังกฤษ สหรัฐและแคนาดารวมทั้งออสเตรเลียประกาศคว่ำบาตรธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลพม่ารายงานของ ยู เอ็น ระบุว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมามีชาวพม่ากว่า หนึ่งล้านคนไร้ที่อยู่อาศัย กว่า เจ็ดหมื่น คนหนีออกนอกประเทศ ส่วนใหญ่หนีเข้าไทยและมาเลเซีย ประมาณเกือบ สามพัน คนถูกทหารพม่าสังหาร และอาจมีประชาชนได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก